วันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็มีกิจกรรมดีๆค่ะ โดยการนำขนมมากรองจากร้านสวีทอาร์ตรวมไปถึงน้ำสมุนไพรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดนำไปมอบเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้าทุกคนได้มีกำลังใจและมีแรงในการต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ และอย่าลืมนะคะ หน้าที่ของพวกเราคนไทยทุกคน อย่าลืมเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและไม่รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ จะได้เป็นการช่วยลดยอดผู้ติดเชื้อจากไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ดีที่สุดในการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ให้พวกเขาเหน็ดเหนื่อยจากวิกฤตในครั้งนี้ไปมากกว่านี้นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ วันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมและพวกเราคนไทยทุกคนอยู่เคียงข้างบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเสมอค่ะ